สวัสดีครับ วันนี้ผมขอให้ทุกคนหยุดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แล้วหันมามองสิ่งนี้ครับ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังภาพที่สวยงามของผืนน้ำแข็งสีขาว นั่นคือภัยคุกคามที่เรากำลังมองข้าม เราทุกคนรู้ครับว่าน้ำแข็งกำลังละลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าหวาดกลัวยิ่งกว่าการละลายคือความเร็ว ที่มันกำลังเกิดขึ้น ความเร็วที่กำลังเปลี่ยนวิกฤต Climate Change ให้กลายเป็นหายนะที่กำลังพุ่งตรงมาหาเราทุกคน ผมกำลังพูดถึงกรีนแลนด์ เกาะขนาดมหึมาที่มีพื้นที่รวมกันกว่า สอง ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งใหญ่ประเทศไทยนะครับ ใหญ่กว่านะครับ เกือบ สี่ เท่าที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งหนากว่า สาม กิโลเมตร และนี่คือตัวเลขที่ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ให้ดีนะครับ งานวิจัยชิ้นล่าสุดชี้ว่าน้ำแข็งกรีนแลนด์กำลังละลายเฉลี่ยถึง สามสิบ ล้านตันในทุกๆ หนึ่งชั่วโมง ลองคิดดูกันเล่นๆนะครับ ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้นะครับ มวลน้ำแข็งที่สามารถกลายเป็นน้ำทะเล ขนาดใหญ่กำลังไหลลงสู่มหาสมุทร นี่ไม่ใช่แค่การละลายช้าๆต่อไปครับ แต่มันคือการพังทลายที่กำลังเร่งเครื่องอย่างบ้าคลั่ง มันยืนยันว่าโลกของเราไม่ได้แค่ร้อนนะครับ แต่กำลังอยู่ในภาวะโลกเดือด อะไรคือเชื้อเพลิงที่เร่งความเร็วล่ะ ต้นตอหลักของเรื่องนี้เลยก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่องค์การสหประชาชาติได้กล่าวไว้ ซึ่งมาจากกิจกรรมของมนุษย์เป็นหลัก การเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล การถางป่า และอุตสาหกรรมต่างๆ ได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ และมีเทนออกมาจำนวนมหาศาล ทำให้เกิดปรากฏการณ์ผ้าห่มที่ห่อหุ้มโลก กักเก็บความร้อนและเพิ่มอุณหภูมิ แต่กลไกที่แรกของการละลายนะครับ กรีนแลนด์ให้เร็วเป็นพิเศษก็คือบทบาทของมหาสมุทร มหาสมุทรได้ดูดซับความร้อนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกไว้ทั้งหมด และความร้อนนี้ได้ถูกเปลี่ยนเป็นกระแสน้ำอุ่นที่เชี่ยวกราก กระแสน้ำอุ่นนี้เองได้ลักลอบเข้าไปกัดเซาะใต้ผืนน้ำแข็งนะครับ ทำให้เกิดการละลายจากฐานราก และคุณคิดดูครับ เมื่อฐานรากละลาย ด้านบนก็ไม่สามารถคงอยู่ได้อีกต่อไป มันจึงแตกออกและพังทลาย ลงในอัตราที่เราไม่สามารถคาดเดาได้มาก่อนครับ ผลกระทบหายนะที่พุ่งตรงสู่บ้านคุณ ความเร็ว จะส่งผลกระทบต่อชีวิตคุณอย่างไร คำตอบคือ อย่างที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยครับ เมื่อน้ำแข็งละลายนะครับ ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นอย่างรุนแรง เมื่อน้ำแข็งละลายของกรีนแลนด์เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ การละลายนะครับ นี้ทำให้ระดับน้ำทะเลเนี่ยอาจขึ้นสูงถึง เจ็ดจุดสี่ เมตร หรือ ยี่สิบสี่ ฟุตนะครับ ประชากรโลกนะครับที่อยู่ในรัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรจากทะเล และ แปดในสิบ ของเมืองใหญ่ กำลังเผชิญกับความเสี่ยงที่จะจมอยู่ในมหาสมุทรในไม่กี่ศตวรรษข้างหน้า อย่างต่อมานะครับคือการสูญหายของสัตว์สายพันธุ์ต่างๆนะครับธารน้ำแข็งเนี่ยเป็นที่อยู่ตามธรรมชาติของสัตว์ทั้งทางบกและทางน้ำนะครับการสูญเสียน้ำแข็งจะนำไปสู่การสูญหายและสูญพันธุ์ของสัตว์ หลายๆชีวิตที่อยู่บนผืนน้ำแข็งตรงนั้น ต่อมาคือความรวนเรของสภาพอากาศนะครับอย่างที่ผมบอกครับน้ำจืดจำนวนมหาศาลที่ไหลลงในมหาสมุทรแอตแลนติกกำลังไปรบกวน กระแสน้ำในมหาสมุทรซึ่งเป็นกลไกควบคุมภูมิอากาศหลักของโลกทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างรุนแรงเกินที่เราจะคาดเดาครับ แล้วทางรอดล่ะทางรอดล่ะมีไหมครับ ทางรอดเดียวคือความร่วมมือนะครับ ความร่วมมือเนี่ยถือเป็นอาวุธของเราเลยเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นหาใช่เลยว่าจะไม่มีทางออกของปัญหานั้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเรายังมีเวลานะครับแต่เราต้องเปลี่ยนความเร็วในการแก้ไขปัญหา ให้เท่ากับความเร็วที่น้ำแข็งที่กรีนแลนด์กำลังละลายหรือน้ำแข็งขั้วโลกนะครับต่างๆต่อมานะครับคือระดับนโยบายต้องเด็ดขาดนะครับหมายความว่าเราต้องร่วมมือกันหยุด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกเลย นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยร้อยละสี่สิบห้าภายในทศวรรษข้างหน้านะครับ การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดต้องเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบรัฐบาลรวมถึงผู้นำโลกต้องร่วมมือกันนะครับอย่างจริงจังมากขึ้น ต่อมาในระดับชุมชนนะครับการปรับตัวของชุมชนเนี่ย สำหรับผู้คนตามแนวชายฝั่งต้องหาวิธีรับมืออย่างเร่งด่วนครับอย่างเต็มที่แน่นอนทั้งในเรื่องของการทำพนังกั้นน้ำการสร้างแผนรับมือตอบโต้ภัยพิบัตินะครับการเตรียมแผนการย้ายถิ่นฐานในระยะยาวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพลังของทุกคนนะครับอยู่ที่คุณครับการเกิดภาวะโลกร้อนไม่ได้เกิดจากฝีมือมนุษย์เพียงอย่างเดียวอย่างที่บอกครับ แต่เราเป็นเพียงกลไกหนึ่งของโลกที่ทำให้โลกใบนี้แปรปรวนและรวนเร็วกว่าที่มันจะเกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นแล้วมนุษย์ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้โลกสามารถกลับเข้าไปในสภาวะที่คงที่ได้อย่างไม่มากก็น้อย เมื่อถึงจุดตรงนี้นะครับการตัดสินใจในวันนี้วิกฤตธารน้ำแข็งที่กรีนแลนด์ที่เร็วเกินคาดขนาดนี้คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดในยุคของเรา อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือเป็นเรื่องของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แต่มองว่ามันคือความรับผิดชอบร่วมกันของมนุษย์ทุกคนบนโลก ภัยพิบัติหรือวิกฤตต่างๆที่คาดการณ์อาจจะไม่เกิดหากวันนี้เรากล้าที่จะเปลี่ยน และร่วมมือกันอย่างจริงจังโดยไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ของตน ขอให้ทุกคนตระหนักถึงพลังในมือของตัวเองนะครับและร่วมกันปกป้องโลกใบนี้ไว้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ